สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์น วันนี้มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนกันไปเรื่องแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ ครูจะพาเรามาเรียนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่อง การประสมคำในสระอำนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการตรึงสระอำกันไปใช่ไหมคะ ครูขอทวนความรู้ของเด็กๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาเรียนในเรื่องการประสมคำในสระอำกันต่อค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าคำต่อไปนี้เมื่อประสมกันแล้วจะเป็นคำว่าอะไร คำแรกนะคะ ขออำเป็น ขออำ ขำนั่นเองค่ะ ขออำขำ อย่าลืมนะคะ พยัญชนะต้องอยู่ด้านหน้าสระอำนะคะ ขออำขำ คำต่อไปค่ะ งออำ งำ งออำ งำ คำต่อไปค่ะ บออำ บำ บออำ อีกรอบหนึ่งนะคะ บออำ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปค่ะเด็กๆ ดออำ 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 ดำค่ะ ดออำ ดำ คำต่อไปค่ะเด็กๆ รออำ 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 รำค่ะ อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะ รำ พูดตามครูค่ะ รำ รำ เก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อทบทวนความรู้กันแล้ว วันนี้ครูจะสอนเรื่องการประสมคำกับสระอำกันค่ะ เด็กๆคะ การประสมคำในสระอำนั้น จริงๆแล้วก็เหมือนกับการประสมคำในสระอื่นๆของภาษาไทยค่ะ เพียงแต่ว่าในการประสมคำด้วยสระอำนั้น เรา จะเขียนสระอำ โดยให้วงกลม หรือลูกน้ำเนี่ยอยู่ด้านบนพยัญชนะ และสระอาอยู่ด้านหลังพยัญชนะ แบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อเราเอาไปประสมกับคำ หรือพยัญชนะแล้ว พยัญชนะตัวนั้นจะอยู่ในตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเด็กๆจำไว้นะคะ คำที่ประสมด้วยสระอำในภาษาไทยทุกคำ ถ้าปรากฏรูปสระอำแบบนี้นะคะ คำคำนั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดค่ะ อีกครั้งนะคะ คำในภาษาไทยทุกคำ ที่ประสมด้วยสระอำ คำคำนั้นถ้าสระอำปรากฏรูปให้เห็นแบบนี้ แปลว่าคำคำนั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น คำนี้ค่ะ คำนี้ ครูได้ทวนไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าอ่านว่า รำใช่ไหมคะ รำ คำว่ารำเกิดจาก รอ อำ รำ รออำรำ รอในที่นี้ก็หมายถึงพยัญชนะ หรือพยัญชนะต้นก็คือตัวรอเรือค่ะ รวมกับคำว่าอำ ซึ่งหมายถึงสระอำ เมื่อพยัญชนะรวมกับสระ จึงเกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาคือคำว่า รำนั่นเองค่ะ ค่อยๆไปนะคะเด็กๆถ้ายังไม่เข้าใจลองดูคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าขำ ขำ ขำเกิดจาก ขออำขำ ขออำขำ ขอ คือขอไข่ซึ่งเป็นพยัญชนะ มาประสมกับ อำ ซึ่งหมายถึงสระอำ ขอ ซึ่งเป็นพยัญชนะรวมกับสระอำ จึงเกิดคำใหม่ขึ้นคือคำว่าขำนั่นเองค่ะ ขออำขำ เริ่มเข้าใจกันหรือยังคะเด็กๆลองดูอีกสักคำหนึ่งนะคะ คำนี้อ่านว่าทำ ทำ คำว่าทำเกิดจาก ทอ อำทำ อีกครั้งนะคะ ทอ อำทำ ทอในที่นี้คือทอทหาร ซึ่งเป็นพยัญชนะ รวมกับอำซึ่งเป็นสระ ทออำ จึงเกิดเป็นคำว่าทำนั่นเอง นี่คือการประสมคำค่ะ คำว่าประสมในที่นี้หมายถึงประสมระหว่างพยัญชนะและสระอำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะพูดถึงเรื่องของการประสมคำแบบที่มีวรรณยุกต์ในสระอำค่ะ จริงๆแล้วการประสมคำแบบที่มีวรรณยุกต์ในสระอำนั้น ก็เหมือนกับการประสมคำในสระอำแบบที่พวกเราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่า เราแค่เพิ่มวรรณยุกต์ขึ้นมาให้กับคำแค่นั้นเอง ครูจะลองให้พวกเรา อ่านคำต่อไปนี้ดูนะคะ คำแรกคือคำว่า ช้ำ ช้ำ คำว่าช้ำนั้น เกิดจากการที่เราประสมคำคือ ชอ อำ ชำ เติมวรรณยุกต์คือไม้โทเป็นคำว่า ช้ำนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ ชอ อำ ชำ ไม้โท ช้ำ เด็กๆคะ ชอ หมายถึงชอช้าง ซึ่งเป็นพยัญชนะ อำ หมายถึงสระอำ ชออำเป็นคำว่าชำ และเราประสมวรรณยุกต์ลงไปให้เขาด้วยค่ะ ครูเลือกเป็นไม้โท ชออำชำ ไม้โทเป็น ช้ำค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่ามันเหมือนกับการประสมคำแบบไม่มีวรรณยุกต์เลย เพียงแต่เราแค่เพิ่มวรรณยุกต์ลงไปแค่นั้นเองค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจลองดูคำต่อไปกันค่ะเด็กๆ คำนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงค่ะ อ่านว่า ฉ่ำ พูดตามครูนะคะ ฉ่ำ ฉ่ำ คำว่าฉ่ำเกิดจาก ฉอ อำ ฉ่ำ ใส่วรรณยุกต์คือไม้เอกเป็น ฉ่ำ ฉออำฉ่ำไม้เอกฉ่ำ ชอก็หมายถึงชอชิง ซึ่งเป็นพยัญชนะ รวมกับอัม ก็คือสระอัม ชออัมฉำ ประสมกับวรรณยุกต์คือไม้เอกเป็นคำว่า ฉ่ำนั่นเองค่ะ คำนี้ออกเสียงว่าฉ่ำนะคะ คำต่อไป คำนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึง เพราะมีพยัญชนะต้น2ตัวค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆวิธีการประสมคำเหมือนกันทุกประการเลย คำนี้นะคะอ่านว่าพร่ำ พร่ำ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ พร่ำ พร่ำ อย่าลืมออกเสียงรอเรือนะคะ พร่ำเกิดจากพอ รอ อำ เป็นคำว่าพรำแล้วประสมกับวรรณยุกต์คือไม้เอกเป็น พร่ำ เราลองมาดูกันทีละตัวค่ะเด็กๆพอในที่นี้ก็คือตัวพอพานนั่นเอง แต่พยัญชนะมีมากกว่า1ตัวเราก็เขียนเรียงกันไปเลยค่ะ พอรอ รอก็คือ รอเรือเห็นไหมคะเด็กๆพอรอ อัม พรำ อัมก็คือสระอัม พอรออัมพรำ เราประสมกับวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกค่ะ เป็นคำว่า พร่ำนั่นเองค่ะ เข้าใจไหมคะเด็กๆถ้ายังไม่เข้าใจ ลองดูอีกสักคำหนึ่งนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า อ้ำ อ้ำ คำว่าอ้ำเกิดจากอ อัม อัม ไม้โท อ้ำ เด็กๆคะ อตัวแรก อตัวแรก หมายถึงตัวออ่างที่เป็นพยัญชนะ อัมตัวที่สอง หมายถึงสระอำ หมายถึงแค่สระอำนะคะ แต่อัมตัวที่สาม หมายถึงคำว่าอัมค่ะ คำว่าอัมนั้น ก็คือ ออัมอัมนั่นเอง และเมื่อเราผสมกับไม้โท คำนี้จึงออกเสียงว่าอ้ำค่ะ อ้ำ อ้ำ เก่งมากค่ะเด็กๆและคำสุดท้ายนะคะเด็กๆคำนี้ออกเสียงตามครูเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า คร่ำ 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 เหมือนกับคำว่าพร่ำเลยค่ะคือมีพยัญชนะสองตัว วิธีการอ่านเราก็ออกเสียงทีละตัวเลย คอ รอ อัม ครำ ประสมกับวรรณยุกต์คือไม้เอกเป็นคร่ำ คอคือคอควายตัวหน้าสุด รอก็คือตัวรอเรือนั่นเองเห็นไหมคะเด็กๆว่าวิธีการเหมือนกันเลย คอรอ อัมคือสระอัม คอรออัมครำ ประสมกับวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกเป็น คร่ำนั่นเองค่ะ คอรออัมครำไม้เอก คร่ำ คอรออัมครำไม้เอกคร่ำ เด็กๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า ทุกคำ ที่มีวรรณยุกต์นั้น เราจะเขียนวรรณยุกต์ไว้อยู่ด้านบนของสระอำนะคะ ถ้าเด็กๆเริ่มเข้าใจเรื่องการประสมคำที่มี วรรณยุกต์และไม่มีวรรณยุกต์ในสระอำแล้ว ครูอยากจะชวนพวกเราทุกคนมาร่วมทำแบบฝึกหัดเรื่องการประสมคำในสระอำกันค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆหายใจเข้า3ที1 2 3มา ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆแบบฝึกหัดแรกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเราเรียนกันไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วและเมื่อตอนต้นครูก็ได้ มีการทวนให้พวกเราแล้วเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้ทุกคนได้เต็มแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันทีละคำนะคะ คำแรกลออัมอ่านว่า ลออัม ลำค่ะ ลออัมลำค่ะ คำที่สอง สออัม ขอเสียงดังฟังชัดเลยค่ะสออัม สออำ สออำสำค่ะ คำที่สาม คราวนี้มีพยัญชนะสองตัวแล้วแต่เราออกเสียงเหมือนเดิมเลยค่ะ กรออำ กรออำ เอ๊ะอย่าลืมออกเสียงรอเรือด้วยนะคะกรออำ กรำค่ะเด็กๆกรออำกรำเก่งมากค่ะ คำต่อมานะคะ มีพยัญชนะสองตัวเช่นกันค่ะ ปรออำ ปรออำ ปรำค่ะถูกต้อง ไม่พลาดกันแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมออกเสียงรอเรือด้วยนะคะ ปรำค่ะ และคำสุดท้ายง่ายมากๆเลยค่ะ ตออำ ตออำ ตำนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นครูขออันที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันค่ะก็คือคำที่มีวรรณยุกต์ด้วย เด็กๆลองค่อยๆไปทีละคำกับครูนะคะ คำแรกชออำ ชออำชำ ชออำชำเติมไม้โทเป็น ช้ำค่ะอย่าลืมนะคะ วรรณยุกต์ต้องใส่ด้านบน สระอำนะคะชออำชำไม้โทช้ำค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆคออำคำ คออำคำใส่ไม้เอกเป็น ค่ำค่ะเด็กๆคออำคำไม้เอกค่ำค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ไปกันต่อเลยค่ะดออำ ดออำดำใส่ไม้เอกเป็นดออำดำไม้เอกดำค่ะออกเสียงตามครูนะคะดำค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะดำค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆคำต่อไปค่ะเด็กๆคำนี้เจอบ่อยแล้วห้ามผิดแล้วนะคะ ตออำ ตออำ ตออำตำไม้เอกต่ำค่ะ ตออำตำไม้เอกต่ำค่ะนั่นเองนะคะ โอเคนะ ต่อไปค่ะเด็กๆนออำ นออำนำ นออำนำเติมไม้โทเป็น น้ำค่ะ นออำนำไม้โทน้ำนั่นเองค่ะน้ำที่พวกเราดื่มกันนั่นแหละเนาะ คำต่อไปค่ะ ออำ ออำอำ เติมไม้เอกออกเสียงว่า อ่ำค่ะออกเสียงตามครูนะคะ อ่ำค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ำ อ่ำ เก่งมากค่ะเด็กๆต่อมาค่ะเด็กๆคำนี้ระวังให้ดีๆนะคะ ซอตัวนี้คือซอโซ่นะคะเด็กๆไม่ใช่สอเสือนะคะ ซออัม ซออัมซัม ซออัมซัมเติมไม้โท อ่านว่า ซ้ำค่ะเด็กๆซ้ำ ออกเสียงพร้อมกันนะคะซ้ำ ซ้ำ ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคราวนี้เป็นพยัญชนะ2ตัวบ้างค่ะ พอ ลอ อัมอ่านว่า พอลออัมพลัมลอในที่นี้คือลอลิงนะคะเราไม่ต้องออกเสียงเป็นรอเรือ พอลออัมพลัม พอลออัมพลัมเติมไม้โทอ่านว่าพลัมค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะคำนี้ออกเสียงยากนิดนึงค่ะ พลัมค่ะ พลัมค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พลัมค่ะ เก่งมากเลยค่ะและคำสุดท้ายค่ะเด็กๆมีพยัญชนะ2ตัวเหมือนกันค่ะแต่คำนี้ง่ายมากเพราะพวกเรารู้จักกันแน่นอน คอ วอ อัม ความ คอ วอ อัม ความ เติมไม้เอกเป็นคำว่า คว่ำ คอวออัมความไม้เอกคว่ำค่ะเหมือนกับการนอนคว่ำหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเข้าใจแล้วครูจะมาชวนทำแบบฝึกหัดสุดท้ายพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดนี้สนุกมากเลยเด็กๆคะครูจะให้รูปพวกเรามา ถ้าคำไหนที่มีสระอำเด็กๆลองประสมคำ จากพยัญชนะประสมคำโดยใช้พยัญชนะจากรูปที่ครูกำหนดให้นะคะ ผสมกับคำที่ ไม่ใช่สระอำ อย่างเช่นคำแรก อะไรเอ่ยถือปืน ป้องกันประเทศเป็นรั้วของชาติเด็กๆคิดว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะทอทหารอดทนนั่นเองทออำทำ คำนี้คือคำว่าทำงาน ถูกต้องไหมคะทออำทำแล้วก็งาน คำที่สองค่ะเด็กๆโอ้ชัดเจนมากเลยตัวนี้ ดุร้ายนิดๆกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารคือตัว สอเสือนั่นเองค่ะสออำสำ แล้วก็รวมกับคำว่าเผาเป็นสำเภาสำเภาคือเรือชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆที่เด็กๆเคยท่องกันพอพานฟอฟันพอสำเภานั่นแหละค่ะ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆมีคำว่าส้มมาให้แต่ส้มอะไรล่ะ มีสี่ขาเดินต้วมเตี้ยม มุง มีกระดองด้วยแน่นอนเลยคือตัว ต่อเต่าค่ะ ส้มอะไรล่ะส้มตำนั่นเองค่ะ เป็นอาหารประจำชาติของเราอีกชนิดหนึ่งนะคะ คำต่อไปค่ะเด็กๆเอ๊ะเด็กๆคะ ตัวนี้เด็กๆจะเดาเป็นตัวอะไรดีเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอ๊ะมันเป็นเหมือนภาชนะประเภทหนึ่งเป็นหอหีบหรือเปล่าไม่ใช่หอหีบน่าจะเป็นตัวอะไรดีคะเด็กๆโอ้เก่งมากเลยค่ะได้ยินเสียงคนตอบว่าออ่างถูกต้องค่ะ มองให้เป็นออ่างนะคะเด็กๆ <laughs> อำ รวมกับคำว่าเพอเป็น อำเภอนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนบ้านอยู่อำเภออะไรกันบ้างคะ ค่ะอีกคำหนึ่งนะคะเด็กๆ ส่งเสียงปลุกเราทุกวันตอนเช้าขันปลุกเราทุกวันตอนเช้าเลยนั่นก็คือตัว กอไก่นั่นเองค่ะเป็นพยัญชนะตัวแรกของภาษาไทยนะคะ กอไก่สระอำ กำ ไลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าไม่ยากครูขออีก4คำค่ะ แต่คราวนี้จะมีวรรณยุกต์ด้วยนะคะ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ตัวนี้เด็กๆทุกคนน่าจะรู้จัก ตัวสีเขียวมีเขี้ยวดูน่ากลัวนั่นก็คือตัว ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์สระอำแต่ทีนี้มีไม้เอกด้วยอะสิเราก็ใส่ไม้เอกด้านบนเลย คำแรกคือคำว่าย่ำใช่ไหมคะ ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรเอ่ยที่ไว้ใช้ทำนา คอควายถูกต้องไหมคะมีเขาด้วย คอควายสระอำ แต่ไม่ใช่สระอำธรรมดามีไม้เอกด้วย คำนี้รวมกันอ่านว่าย่ำค่ำค่ะ พร้อมๆกันนะคะย่ำค่ำย่ำค่ำ เก่งมากค่ะเด็กๆลองดูคำต่อไปค่ะเด็กๆเด็กๆคะคำแรกเป็นภาชนะประเภทหนึ่งที่เราเอาไว้ใส่เวลาที่จะทานข้าวคือตัวอะไรคะ จอจานถูกต้องค่ะคือตัวจอจานจอจานสระอำเฉยๆไหมไม่ใช่เพราะว่าโจทย์มีนี่เลยมีไม้โทมาให้เราก็ใส่ไม้โทไว้ด้านบนสระอำ เป็นคำว่าจำแต่ไม่ได้มีแค่พยางค์เดียว มีคำตามหลังมาอีกตัวนี้เลยคือตัว มอม้าใช่ไหมมอม้า มอม้าสระอำ ใส่ไม้เอกด้วย คำนี้อ่านว่าจ้ำม่ำ จ้ำม่ำ จ้ำม่ำเด็กๆคะจ้ำม่ำแปลว่าอ้วนค่ะหรือแปลว่าคนที่มีเนื้อหนังนั่นเอง คำต่อมาค่ะเด็กๆตัวแรกที่พวกเราเห็น เป็นอะไรเอ่ยเป็นวัยของพวกเราเนี่ยที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็คือตัวดอเด็กนั่นเองค่ะดอเด็กสระอำ คำนี้อ่านว่าดำดำไม่มีวรรณยุกต์มาให้แต่คำที่ตามหลังมาคือ นอหนูถูกต้องไหมคะ นอหนูเลยนอหนูสระอำแต่ไม่ได้มีแค่สระอย่างเดียวมีวรรณยุกต์มาให้ด้วยคือไม้โท คำนี้อ่านว่าดำน้ำ พูดตามครูนะคะดำน้ำ ดำน้ำเก่งมากเลยค่ะเด็กๆและคำสุดท้ายนะคะ เด็กๆคะ คำนี้มีพยัญชนะต้น2ตัวค่ะเด็กๆแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราลองดูซิว่ารูปภาพที่ครูกำหนดมาให้คือตัวอะไร ตัวแรกแน่นอนค่ะเราเจอกันไปแล้วจากไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ คอควาย คำที่สองเด็กๆดูออกไหมคะว่าคือตัวอะไร ครูใบ้ให้ว่าเป็นเครื่องประดับประเภทหนึ่งค่ะที่เอาไว้ใส่เวลาแต่งงาน นึกออกไหมคะเด็กๆหรือว่าเป็นเครื่องประดับที่มีราคาแพง ตัวนั้นก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะ คอวออัมความ แต่มีเห็นไหมเอ่ยมีไม้เอกมาให้ ก็คือคำว่าความ รวมกับคำว่าหน้าก็คือ คว่ำหน้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเรื่องการประสมคำ ในสระอำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ใครมีคำถามหรือมีอะไรสงสัยไหมคะยกมือขึ้นให้ครูดูหน่อยเร็ว ข้างหลังยกมือไหมคะ ข้างหลังก็ไม่สงสัยข้างหน้ามีไหม ไม่มีเหมือนกันถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วนะคะ ครูขอฝากพวกเราเช่นเคยนะคะว่าให้กลับไปทวนเนื้อหาที่เรียนในวันนี้และเนื้อหาที่เคยเรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะเพื่อให้พวกเราสามารถจดจำเนื้อหาที่ครูสอนได้มากยิ่งขึ้น เด็กๆนะคะสามารถที่จะ กลับไปทบทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของอักษรนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education